และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปทครับ
โคมไฟหน้ารถที่ขุ่นมัวหรือหมองหรือไม่สว่างพอนั้นอาจจะเกิดจากโคมไฟหน้าที่เป็นพลาสติก ซึ่งเมื่อใช้ไปนานๆนั้นอาจจะเจอกับแดดฝน หรือว่ามีฝุ่นละอองหรือไอน้ำเล็ดลอดเข้าไปทำให้เกิดคราบขุ่นมัวไม่สดใส หรืออาจเกิดจากความร้อนจากหลอดไฟที่สูงเกินไป หรือให้ความสว่างมากเกินไป ก็อาจเป็นสาเหตุให้เกิดความขุ่นเหลืองที่โคมไฟได้เช่นกัน ซึ่งก็ส่งผลให้รถนั้นดูหมองหรือว่าเก่าลง ควรทำความสะอาดโคมไฟหน้าด้วยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 ตัดเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำ จากนั้นราดน้ำลงบนโคมไฟให้ทั่วทั้งดวง ใช้กระดาษทรายที่แช่น้ำนั้นขัดเอาคราบเหลืองออก ขณะที่ขัดก็ควรจะฉีดพรมน้ำไปด้วย เมื่อขัดเสร็จเช็ดโคมไฟให้แห้ง ใช้ครีมขัดรถป้ายที่โคมไฟจนทั่ว แล้วก็ใช้ผ้าขนแกะหรือว่าเครื่องปั่นขัดออก ทำซ้ำแบบนี้ 2-3 รอบจนกว่าโคมไฟน่าจะกลับมาสดใสค่ะ กรมการขนส่งทางบก Everyday for Everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ